อืม เสียงดังขนาดเนี้ยใครจะหลับลง
สกอตเอ็กซ์ตร้าสัมผัสนุ่มเนื้อแน่น
เฮ้ยได้การละ เฮ้ย เอาล่ะเดี๋ยวก็รู้เข้าไปเข้าไปนั่นแหละชัยโย
สกอตเอ็กซ์ตร้าสัมผัสนุ่มเนื้อแน่น
เงียบสงบจังเลย
พลังกายถึงแก่นพลังแรงพลังใจพลังถึงไหนถึงกัน พลังแรงตาซอย
พลังกาย พลังใจ พลังแลคตาซอย
ปลาซาบะย่างซีอิ๊วน่ากิน ปลาซาบะย่างเกลือของชอบ นี่สิทีเด็ด ปลาซาบะราดพริกต้องลองชิม ใหม่ ปลาซาบะราดพริก สีสันของความอร่อยจากปลายิ้ม
เนื้อนุ่ม เผ็ดลึก
Grandpa says they're happy now. They sit with God in paradise.
โครงการขวัญกมลเพื่อการเก็บออม และรองรับค่ารักษาพยาบาลให้ลูกคุณตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อเสียงหัวเราะที่คงอยู่กับคุณต่อไป โครงการขวัญกมลจากประกันชีวิตศรีอยุธยา
กระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคม ขอเชิญสมัครเข้าแข่งขันฝีมือช่างปูนแห่งประเทศไทยครั้งที่ 2 ชิงโล่และเงินรางวัลมากมาย สมัครได้ที่สำนักงานแรงงานจังหวัด หรือตัวแทนจำหน่ายปูน TPI วันนี้ถึง 20 มิถุนายนศกนี้ สนับสนุนโดยปูน TPI เราสร้างอนาคต
มิตซูบิชิกาแลนอัลติมาให้คุณสัมผัสสมรรถนะที่เร้าใจ พร้อมเงื่อนไขพิเศษที่ถูกใจ ดาวน์ได้ด้วยเงินหมื่น ผ่อนนานถึง 66 เดือน พร้อมข้อเสนอพิเศษมากมาย หมดเขต 31 สิงหาคมศกนี้
กว่า 147 ปี ที่คอเบียร์ทั่วโลก ซึมซาบรสชาติเกินจินตนาการ ที่ซ่อนอยู่ในทุกพรายฟองของเบียร์คาร์ลสเบิร์ก คนที่สัมผัสแล้วเท่านั้นที่บอกคุณได้เบียร์คาร์ลสเบิร์กรสชาติเป็นหนึ่งเดียวทั่วโลก
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการซีเกมครั้งที่ 18
ATM ลดราคาครั้งใหญ่กว่าที่เคยลดมาผ้าหางกระรอกผ้ายอยู่ผ้าปิเก้ตัดราคาขายเพียงเม็ดละ55 บาทลดครั้งใหญ่สมนาคุณทุกท่านวันนี้ถึง30 มิถุนายนศกนี้ที่ ATM ทุกสาขา
ความสดใสที่ทักทายทุกเช้า เหมือนความสดใหม่จากนมโฟร์โมสต์พาสเจอไรส์ที่มาถึงคุณทุกวันด้วยคุณภาพที่เลือกสรรแล้วโฟร์โมสต์พาสเจอไรส์สดใหม่ทุกวัน
ด้วยความแรงเร้าใจ ในลีลาล้ำสมัย สไตล์ที่เป็นหนึ่ง จึงสะกดทุกสายตาให้หยุดอยู่ที่คุณ โตโยต้าโคโรล่านี่แหละสไตล์เรา
ความงามที่ครบถ้วนทุกประโยชน์ใช้สอย ใหม่เครื่องครัวสเตนเลสตรานกนางนวลหนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจากไทยสเตนเลสสตีลซื้อคุณภาพซื้อตรานกนางนวล
หลงไหลในรูป ในสัมผัสสนิทเสน่หา รื่นรมในกลิ่น เคลิบเคลิ้มในเสียง ในรสล้ำลึก เมื่อคุณต้องการเพลินกับทุกสัมผัส Johnnie Walker Black Label ศักดิ์ศรีที่แท้จริง
ทุกครั้งที่คุณแม่ชงนมผงผสมน้ำผึ้งตราหมีให้ลูกดื่ม คุณมั่นใจได้ว่าลูกรักวัย1 ปีขึ้นไปของคุณจะได้รับคุณค่าสารอาหาร5 หมู่ พร้อมวิตามินและแร่ธาตุรวม 26 ชนิด ที่ช่วยเสริมสร้างร่างกาย ความคิดและสติปัญญา เพื่อให้เขาสู่โลกกว้างอย่างแข็งแรง นมผงผสมน้ำผึ้งตราหมี
เอสเปโรความใฝ่ฝันที่สัมผัสได้จากแดวู
ผมกลัว ผมจะร่วงเนี่ยคุณไม่กลัวร่วงบ้างนะ ผมไม่ร่วงหรอก เพราะผมใช้พรีเซนต้า
เมื่อผมร่วงช่วยด้วยพรีเซนต้า
สด ใส สะอาด เต็มรสชาติ น้ำปลาแท้ตราแม่ครัวฉลากทอง หัวใจสำคัญในการปรุงอาหารของคนไทย น้ำปลาแท้ตราแม่ครัวฉลากทอง รสชาติแท้น้ำปลาไทย
I ran away from a bad, mad world by coming to this almost golden island. No one else but you and I, underneath the golden sky. All alone we walk, no need to talk, in the land of golden times.
เพราะรอบๆตัวคุณเต็มไปด้วยฝุ่น เชื้อโรค และแบคทีเรีย เครื่องปรับอากาศ Carrier Turbo Cool ช่วยกำจัดด้วยระบบฟอกอากาศ Mite Buster ให้พลังเย็นทันใจให้อากาศบริสุทธิ์
เมื่อความหอมระดับนี้อยู่ในแชมพูทีร่าใหม่ ก็ต้องพิสูจน์ดูว่า ทีร่าใหม่กลิ่นกุหลาบจะหอมกุหลาบซาบซึ้งสักแค่ไหน ทีร่าแชมพูที่หอมลึกล้ำ
เนี่ยนะมันเย็นมากเลยจะกลัวแม่เป็นห่วงจังเลยอะโทรศัพท์ที่บ้านก็ยังไม่ได้ติดอีกเนี่ยแล้วถ้าเกิดเรามีโทรศัพท์นะเราจะได้โทรปรึกษากับเอมได้ไง
เทเลคอมเอเชียขยายขายสายถึง 1,200,000 เลขหมายแล้ว
จบหมดแล้วใช่ไหม
ยื่นขอวันนี้เดินสายหลักในบ้านให้ฟรี หมดเขต 5 กรกฎาคมศกนี้
หนูกลับมาแล้วค่ะ เนี่ยบ้านเรานะคะน่าจะมีโทรศัพท์สักเครื่อง
เทเลคอมเอเชียพร้อมทุกเมื่อเพื่อคุณ
เมื่อการสูบบุหรี่ในโรงภาพยนตร์เป็นสิ่งต้องห้ามไม่มีปัญหาเคี้ยวหมากฝรั่งสเปียร์มินต์ของริกลี่เมื่อสูบบุหรี่ไม่ได้เคี้ยวหมากฝรั่งสเปียร์มินต์ของริกลี่เพื่อความรู้สึกผ่อนคลายอย่างที่คุณพอใจ
ต้องทน
ต้องสวย
ต้องทน
ต้อง
ก็นี่ไงตู้เย็นซิงเกอร์ดีไซน์ใหม่ที่สวยทนทั้งข้างนอกข้างใน อยากรู้เรื่องนี้ช้าเกินไปนะครับ
ไดสตาร์ 20 นิ้วใหม่ ก็มีแต่เจ้าออกโตปัสเท่านั้นแหละ ไม่ว่าจะเป็นระบบสเตอริโอพร้อมคำบรรยายเมื่อเล่นกับเลเซอร์ดิสให้พลังเสียงกระหึ่มใหม่ไดสตาร์ออกโตปัสลูกเล่นเพียบ ราคาสบายใจ
ร่วมเดินทางไปกับรถไฟสายพิเศษกับเจเจตริน เสาร์ที่ 24 มิถุนายนนี้ 7 สีคอนเสิร์ต
สังคมนี้ให้โอกาสให้ความสำเร็จแล้วก็ให้อะไรต่ออะไรกับผมมากมาย ถ้าเรามีกำลังมีความสามารถ ก็ควรจะทำสิ่งที่ดีเพื่อตอบแทนชาติบ้านเมืองกันบ้าง ผมกับคนอีกหลายคนที่มีแนวคิดทางเดียวกัน จึงขันอาสาเข้ามาทำงานการเมือง ภายใต้ชื่อพรรคนำไทย
เพื่อชีวิตที่ดีกว่าพรรคนำไทยมองไกลฉับไวใจกล้า
คนไทยควรมีชีวิตที่ดีกว่านี้
จริงไหมคะ ที่แฟบเพอร์เฟกผสม conditioner ช่วยให้เสื้อผ้าแลดูใหม่อยู่เสมอ ไปฟังคุณสมชาย นายกสมาคมอุตสาหกรรมฝ้ายไทยค่ะ
จริงครับแฟบเพอร์เฟกซักผ้าได้สะอาด แถมยังช่วยปกป้องใยผ้า ให้เสื้อผ้าแลดูใหม่อยู่เสมอ
ค่ะ มาดูกันว่าทำได้อย่างไร เริ่มด้วยเอนไซม์ทวีพลัง ขจัดคราบได้ลึกถึงในสุด จากนั้นพิเศษด้วย conditioner ถนอมผ้า ช่วยปกป้องใยผ้าไว้ ไม่ว่าจะซักกี่ครั้ง ดูสิคะ ผ้าขาวขาวหมดจด ผ้าสีสีสดใสดูเหมือนใหม่อยู่เลยค่ะ
อย่างนี้ไงครับแฟบเพอร์เฟกจึงเป็นผงซักฟอกเจ้าเดียวที่เรามั่นใจในประสิทธิภาพ
คุณเองก็พิสูจน์ได้แฟบเพอร์เฟกผสม conditioner ถนอมผ้า สะอาดหมดจด พร้อมปกป้องใยผ้า
กระดาษซูเปอร์ไวเปอร์บินตรงจากอเมริกา เช็ดถูได้หมดจด นี่ก็ได้ นี่ก็ได้ ฮะ ไม่น่าเชื่อ ซักก็ได้ เติมเชล 250 บาทได้แน่ กระดาษซักได้ วันนี้ถึง 31 กรกฎาคมศกนี้
ขอต้อนรับสู่บ้านพักในฟาร์มสไตล์ออสเตรเลีย โรงแรมที่ไม่มีศูนย์ธุรกิจ มีแต่สิ่งดีๆ ที่คุณอาจไม่เคยพบมาก่อน ออสเตรเลีย สัมผัสแห่งฝัน พบสีสันของชีวิตตั้งแต่ท้องฟ้าจดพื้นน้ำ และแนวปะการังใหญ่ที่สุดในโลกได้ที่นี่ ออสเตรเลีย สัมผัสแห่งฝัน
โทรทัศน์สีชาร์ปรุ่น Good Morning สร้างจินตนาการด้วยเสียงทรงพลัง ชาร์ป
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง แต่ถ้าท้องร้องก็อร่อยง่ายๆ กับยูโรคัสตาร์ดเค้ก ยูโรคัสตาร์ดเค้กอร่อยไม่เลือกที่
คลอสเตอร์ ความสุขที่คุณดื่มได้
นี่นะเขาเรียกเหมือนโดยบังเอิญ แต่นี่ตั้งใจให้เหมือนมาม่าเป็ดพะโล้รสชาติที่เข้มถึงเครื่องพะโล้แท้ มาม่าเป็ดพะโล้อร่อยเหมือนเหมือนโดยไม่บังเอิญ
หวานเค็มๆ มันๆ ของลูกอมกลิ่นบ๊วยตราเซียงไฮ้ที่เคยติดใจ วันนี้มาแนวใหม่ เย็นฉ่ำชื่นใจในรูปไอศกรีม ไอศกรีมกลิ่นบ๊วยตราเซียงไฮ้อร่อยเดิมเพิ่มความเย็น
หวานๆเค็มๆมันๆจากไอศครีมยูไนเต็ด
เครื่องดื่มในท้องตลาดส่วนมากมีสารอาหารไม่เท่ากัน จึงให้คุณค่าต่างกัน กระทิงแดงเอสสิครับ มีสารอาหารตั้ง 10 ชนิด จึงมีคุณค่าสูง
ห้ามดื่มเกินวันละ2ขวดโปรดสังเกตคำเตือนบนฉลากก่อนดื่มทุกครั้ง รับโชคตลอดปีจากสีนิปปอนเพน ซื้อสีดีมีสิทธิ์รับคูปองชิงรางวัลถึง 6 ครั้ง มูลค่ารวม 6 ล้านกว่าบาท วันนี้ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2539 ไม่ถูกครั้งนี้ คูปองมีสิทธิ์รับโชคครั้งต่อไป จับรางวัล 19 มิถุนายนนี้
ช่อง 7 สีขอเชิญชม กอล์ฟ US Open ปี 1995 บันทึกเทปการแข่งขันรอบที่ 3 วันนี้ตั้งแต่เวลา 24 นาฬิกาเป็นต้นไป และถ่ายทอดสด จันทร์ที่ 19 มิถุนายน ตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาเป็นต้นไป
Yes. จะต้องลี้ภัยแดดกันไม่จบสิ้น ถ้ายังปล่อยให้การคุ้มครองสีผ้าสิ้นสุดแค่เวลาซัก ใหม่ เปา UV Color พลังซักสะอาด ปกป้องสีผ้าขณะตากไปจนถึงขณะใส่ เปา UV Color พิทักษ์สีผ้า สู้ภัยแดด
2 กรกฎาคม ไปออกเสียงพลิกโฉมเมืองไทย
ด้วยคำมั่นสัญญา ดีเธอเดิม จะอยู่ดูแลเป็นเพื่อนผิวตลอดไป เพื่อสุขภาพผิวสดใส ดีกว่าเดิม
เพราะรอบๆตัวคุณเต็มไปด้วยฝุ่น เชื้อโรค และแบคทีเรีย เครื่องปรับอากาศ Carrier Turbo Cool ช่วยกำจัดด้วยระบบฟอกอากาศ Mite Buster ให้พลังเย็นทันใจให้อากาศบริสุทธิ์
สบายใจจังเลยที่ไม่ต้องห่วงละว่าผมจะกลับไปเสียอีก ตอนนั้นน่ะผมเสียมากจนต้องตัดเข็ดเลยค่ะ ดีนะ ที่มี Pantene Extra Treatment
สูตรโปรวิตามิน B5 เข้มข้น ซึมซาบบำรุงจากราก พร้อมปรับสภาพพิเศษแก่ผมบริเวณที่แห้งเสียจนถึงปลายผม
ไม่น่าเชื่อนะ ผมที่เคยเสียขนาดนั้นจะสุขภาพดีได้ขนาดเนี้ย
Pantene Pro V Extra Treatment สุขภาพผมดีจนเงางาม
ลองสิคะ
จาก P&G
ถ้ามีผงซักฟอกกล่องหนึ่งให้ลอง จะลองไหมครับ
น่าสนใจนะคะก็น่าจะทดลองดู อ๋อ พอหลังจากใช้ Bliss Excel แล้วนะคะ รู้สึกว่าคราบที่เคยติดฝังแน่นนี่ ขจัดออกได้หมดค่ะ
รู้สึกดีขึ้นนะฮะตอนนี้เสื้อผ้ารู้สึกกลิ่นสะอาดขึ้นกว่าเดิม
สีขาวอย่างนี้นะคะ ซักไปกี่ครั้งก็ยังขาวเหมือนเดิม เหมาะกับแม่บ้านสมัยใหม่มากเลยนะคะ เพราะว่าซักแล้วสะอาดได้รวดเร็ว และกลิ่นก็หอม เปลี่ยนมาใช้ Bliss Excel แน่นอนค่ะ
เดี๋ยวนี้มีอีโมฟอร์มน้ำยาบ้วนปากลดการเสียวฟันที่กองอาหารและยาสหรัฐอเมริกาให้การรับรอง เสียวฟันฟันไม่เสียวด้วย
อีโมฟอร์ม
เหงือกดีฟันไม่เสียวใช้อีโมฟอร์ม
Oh, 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 oh. You don't have to go. Oh, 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 oh.
ถ้าเลือกให้เข้ากันได้ อะไรอะไรก็ดีขึ้น ก๊อกน้ำไอเดียลสแตนดาร์ดคู่ที่เข้ากันได้สวยกับสุขภัณฑ์อเมริกันสแตนดาร์ด
ไดสตาร์ 20 นิ้วใหม่ ก็มีแต่เจ้าออกโตปัสเท่านั้นแหละ ไม่ว่าจะเป็นระบบสเตอริโอ พร้อมคำบรรยายเมื่อเล่นกับเลเซอร์ดิสให้พลังเสียงกระหึ่มใหม่ไดสตาร์ออกโตปัสลูกเล่นเพียบ ราคาสบายใจ
ศึกดาวรุ่งทีวีสี7มุ่งแชมเปี้ยนโลก พุธที่ 21 มิถุนายนนี้ ชมสิริมงคลสิงห์มนัสศักดิ์รองแชมป์อันดับที่ 25 รุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทของสภามวยโลก อุ่นกำปั้นกับอัลคัมปาเนีย รองแชมป์อันดับ 4 รุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทของฟิลิปปินส์ เจเรดัชบอยยิม พบจอห์นเมดินา และดาวเหนือเฉลิมศรีพบอนันตเดชเกียรติประสานชัย ถ่ายทอดสดจากลานเพลิน7สี เที่ยงตรง พุธที่ 21 มิถุนายนนี้ พลาดไม่ได้ สนับสนุนโดยกลุ่มบริษัทสุราทิพย์จำกัดมหาชน ปูน TPI ซีมาทาเจน อีสานดาลิ่ง ยางไฟสโตน ยางรถบรรทุกบราโว โทรทัศน์ไดสตาร์ บริษัทจัสมินอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ภาพยนตร์สหมงคลฟิล์มเรื่องจอห์นนี่เนโมนิกเร็วผ่านรก สมุนไพรใต้เง็กอีแก้ปวดเมื่อย แอนตาซิน
เป่าปีใส่หูควาย ความหมายที่คอยทิ่มตำมากมายคิดมองมืดดำตอกย้ำว่าโง่เหมือนควาย บนท้องฟ้ามีดาราพร่างพราย ดาวสดใสที่ส่องทางชี้นำ จะเอาทุ่งนาเป็นกระดานดำ ขี่ควายท่องจำแล้วก็ขอกอกา ควายเอ๋ยควายเท่าขี่หลังเราไหลลงอ้อหลีพี่หนูหล่อเรารักเรียนหนังสือเติบโตเป็นสาวเอ๋ยโตแล้วเจ้าหนุ่มสดใสเล่าเรียนมีวิชา พวกเราไม่โง่งมงาย
คงดีถ้าทุกที่เป็นที่เรียนได้ โครงการให้การศึกษาผ่านดาวเทียมไทยคม โอกาสสำหรับคนไทยทุกคน
มิตซูบิชิกาแลนอัลติมาให้คุณสัมผัสสมรรถนะที่เร้าใจ พร้อมเงื่อนไขพิเศษที่ถูกใจ ดาวน์ได้ด้วยเงินหมื่นผ่อนนานถึง 66 เดือน พร้อมข้อเสนอพิเศษมากมาย หมดเขต 31 สิงหาคมศกนี้
ผมจะล่วงแล้วช่วยด้วย ผมกลัว ผมจะล่วงเนี่ยคุณไม่กลัวล่วงบ้างเลย ผมไม่ล่วงหรอก เพราะผมใช้พรีเซนต้า
เมื่อผมร่วงช่วยด้วยพรีเซนต้า
กระทรวงแรงงานและสวัสดิการสังคม ขอเชิญสมัครเข้าแข่งขันฝีมือช่างปูนแห่งประเทศไทยครั้งที่ 2 ชิงโล่และเงินรางวัลมากมาย สมัครได้ที่สำนักงานแรงงานจังหวัด หรือตัวแทนจำหน่ายปูน TPI วันนี้ถึง 20 มิถุนายนศกนี้ สนับสนุนโดยปูน TPI เราสร้างอนาคต
ปลาซาบะย่างซีอิ๊วน่ากิน ปลาซาบะย่างเกลือของชอบ นี่สิทีเด็ด ปลาซาบะในซอสพริกต้องลองชิม ใหม่ ปลาซาบะในซอสพริก สีสันของความอร่อยจากปลายิ้ม
เนื้อแน่น เผ็ดนุ่ม
สปอนเซอร์ เครื่องดื่มมีคุณค่าสำหรับผู้ที่เสียเหงื่อมากๆ กระทิงแดงโคลารสซ่าแบบไทยๆ
ความงามที่ครบถ้วนทุกประโยชน์ใช้สอย ใหม่เครื่องครัวสเตนเลสตรานกนางนวลหนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจากไทยสเตนเลสสตีลซื้อคุณภาพซื้อตรานกนางนวล
ครอบครัวต้องใช้แป้งโปรเทคใหม่ เพื่อเพิ่มการปกป้องจากการสัมผัสกับแบคทีเรีย สาเหตุของการระคายผิวและกลิ่นเหงื่อ แป้งโปรเทคสดชื่นสบายตัว พร้อมปกป้องผิวจากแบคทีเรีย ผ่านการทดสอบแล้วว่ายับยั้งการเติบโตของแบคทีเรีย มี 3 สูตรเพื่อปกป้อง สูตรอ่อนละมุน สูตรสมดุล สูตรเพิ่มประสิทธิภาพ ลองใช้สิคะ เพื่อความสดชื่นมั่นใจตลอดวัน แป้งโปรเทคใหม่เพื่อสุขภาพผิวที่ดีทุกวัน
เอสเปโรความใฝ่ฝันที่สัมผัสได้จากแดวู
แม้กายจะเป็นหญิง แต่ใจจริงนั้นแกร่งเกินชาย ชมเรื่องราวการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมของตำรวจหญิงกับเหล่าทรชน ในยอดตำรวจหญิงนำแสดงโดยลิขิตเอกมงคล ชมัยพรจตุรพุทธ ชฎาพรรัตนากร กมลชนกโกมลทิติ ร่วมด้วยนักแสดงอีกมากมาย เสนอทุกคืนวันอังคาร 4 ทุ่ม 15 อย่าพลาดชม
มาชมข่าวในช่วงสุดท้ายนะคะ กลุ่มชายฉกรรจ์ควงปืน M16 บุกชิงตัวผู้ต้องหา ขณะที่ชุดเฉพาะกิจตำรวจภาคที่ 1 จับกุมบ่อนขนาดใหญ่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะ ก่อนหน้าจะมีการชิงตัวผู้ต้องหาชุดเฉพาะกิจของพลตำรวจตรีธวัชชัยไพลีรองผู้บัญชาการตำรวจภาคที่ 1 ประมาณ 50 นาย ได้เข้าจับกุมบ่อนพนันไก่ชนเฮียขาวซึ่งใช้ชื่อบ่อนว่าเทพเทพารักษ์ที่บริเวณหลักกิโลเมตรที่ 16 ถนนเทพารักษ์อำเภอบางพลีใหญ่ขออภัยค่ะตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ เนื่องจากจัดให้มีการชนไก่โดยไม่รับอนุญาต และได้ควบคุมตัวนางอารีรื่นชื่นจิตนายบ่อนพร้อมด้วยนักพนันเกือบ 1,000 คนไว้ได้ ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังสอบปากคำเพื่อลงบันทึกประจำวันและพิมพ์ลายมือผู้ต้องหาอยู่ในบ่อน ได้มีกลุ่มชายฉกรรจ์ 8 คนขับรถกระบะสีแดงไม่ทราบยี่ห้อและเลขทะเบียน มาจอดที่ลานจอดรถ จากนั้นชายฉกรรจ์ 2 คนได้ลงจากรถพร้อมด้วยอาวุธปืนสั้น ตรงเข้าถีบพังประตูบ่อนเข้าไปชิงตัวผู้ต้องหาชาย 1 คน ออกมาจากที่เกิดเหตุ และขึ้นรถกระบะหลบหนีไปมุ่งหน้าไปยังอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ก่อนหน้าจะหลบหนีไปกลุ่มชายฉกรรจ์ยังได้ชูปืน M16 ขึ้นขู่เจ้าหน้าที่ไม่ให้ติดตาม และต่อมาก็ได้มีการประสานงานไปยังตำรวจทางหลวงเพื่อสกัดจับกลุ่มแต่ยังไม่พบตัว สำหรับบ่อนเทพเทพารักษ์แห่งนี้เป็นบ่อนพนันใหญ่ที่มักเปิดขายบัตรนอกเหนือจากวันที่ได้รับอนุญาตอยู่เป็นประจำ จนกระทั่งชุดเฉพาะกิจตำรวจภาคที่ 1 ได้บุกเข้าทำการจับกลุ่ม หัวหน้าพรรคประชากรไทยก็ยืนยันว่าหากได้เข้ามาเป็นฝ่ายบริหารประเทศจะล้มเลิกโครงการรถไฟฟ้าธนายงทันทีค่ะ นายสมัครสุนทรเวชหัวหน้าพรรคประชากรไทยซึ่งพูดภายหลังไปช่วยปราศัยหาเสียงให้กับลูกพรรคที่ลงสมัครในเขต 4 ที่บริเวณสนามหน้าโรงเรียนรุ่งเรืองวิทยาในการหาเสียงหัวหน้าพรรคประชากรไทยได้ชูประเด็นการแก้ไขปัญหาหลักๆของคนกรุงเทพมหานครที่พรรคประชากรไทยอาสาจะเข้ามาแก้ไขอันได้แก่ปัญหาจราจรปัญหาเศรษฐกิจปัญหาแก้ไขปัญหาภัยแล้งด้วยการผันน้ำเข้าเขื่อนการขยายขนาดรางรถไฟให้เป็นมาตรฐานการสร้างเมืองบริวารและการขายบริการขออภัยค่ะและการขยายบริการโรงพยาบาลของรัฐบาลให้ทั่วถึง
มขาดทุนนั่นก็เก็บภาษีเสริมได้
ส่วนเรื่องรถไฟฟ้าธนายงนายสมัครยืนยันว่า
เรื่องนี้ทั่วโลกก็ทำเป็นตัวอย่างไม่ใช่เราคิดขึ้นเองแล้วครับ
หากได้เข้าไปมีส่วนในการบริหารประเทศแล้วจะต้องดำเนินการล้มเลิกโครงการดังกล่าวซึ่งถือว่าเป็นข้อผิดพลาดของรัฐบาลที่ผ่านมาตั้งแต่ต้น
ที่ไหนๆเขาทำอย่างนี้ เราพูดตั้งแต่ยังอยู่ในกระดาษตั้งยังไม่ตอกเข็ม แต่รัฐบาลที่แล้วตัดสินใจผิดพลาดยอมให้ทำดำเนินการไปรัฐบาลใหม่เข้ามาถ้าเราเป็นฝ่ายบริหารเราก็ต้องบอกว่าขอยุติคุณเสียหายไปเท่าไหร่เราจัดการจ่ายสตางค์ให้เราต้องรักษาบรรยากาศของบ้านเมืองไว้ครับในเมืองต้องอยู่ใต้ดินชานเมืองใกล้อยู่เหนือดินชานเมืองไกลอยู่ติดดินที่ไหนในโลกเขาก็ทำกันอย่างนี้ของเราเท่านั้นเองสามเจ้าสี่เจ้ามาทำแข่งกันแล้วมาทำผิดที่ผิดทางด้วย เรื่องเป็นอย่างนี้ผมว่าประชาชนคงมองเห็นครับนะ
เพื่อเป็นการช่วยเหลือเด็กที่ด้อยโอกาสในสังคมนะคะจึงได้มีการรวมกลุ่มจัดตั้งวงดนตรีการกุศลเพื่อเด็กขึ้นค่ะ กลุ่มนักธุรกิจจากหน่วยงานเอกชนหลายแห่งได้รวมตัวกันตั้งวงดนตรีร็อกการกุศลขึ้น เพื่อหาเงินช่วยเหลือสมทบทุนมูลนิธิเด็ก เช่นมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้า โดยได้ประเดิมเล่นให้กับงานของตำรวจท่องเที่ยว ซึ่งจัดขึ้นที่โรงแรมหลุยส์ทราเวลเป็นครั้งแรกในวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมา นายสมพันธ์จารุมินินกรรมการบริหารและผู้จัดการทั่วไปบริษัทฟูจิฟิล์มหัวหน้าวงก็ได้กล่าว ในการมาร่วมการตั้งวงดนตรีเพื่อการกุศลครั้งนี้ว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำขึ้นเพื่อช่วยสังคม ซึ่งผลประโยชน์หรือรายได้ทั้งหมดจะยกให้กับกองทุนเด็กโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆ และมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการร่วมวงดนตรีอื่นๆ จัดคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ไม่นานนี้ ผู้นำนักศึกษาจีนซึ่งถูกจับกุมระหว่างการชุมนุมประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตยเมื่อ 6 ปีที่แล้วที่บริเวณจัตุรัสเทียนอันเหมินนะคะก็ได้รับการปล่อยตัวแล้วค่ะ นายหลิวกังอดีตนักศึกษาสาขาฟิสิกส์ของมหาวิทยาลัยปักกิ่ง ซึ่งเป็นผู้นำคนสำคัญของกลุ่มนักศึกษาที่ชุมนุมประท้วงต่อต้านรัฐบาลจีน ที่จัตุรัสเทียนอันเหมินเมื่อ 2532 ได้รับอิสรภาพแล้วในวันนี้ หลังจากถูกคุมขังในข้อหากบฏนานถึง 6 ปีเต็ม โดยเช้าวันนี้นายหลิวกังได้โทรศัพท์แจ้งแก่มารดาซึ่งอาศัยอยู่ในเมืองจิหลิน นายหลิวกังได้ให้สัมภาษณ์ว่าแม้จะได้รับการปล่อยตัว แต่เขาก็ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของตำรวจต่อไปอีก 2 ปี โดยห้ามติดต่อกับผู้สื่อข่าวต่างประเทศ และทุกคนที่เป็นศัตรูของรัฐบาลจีนโดยเด็ดขาด สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของการเสนอข่าวแล้วนะคะ ติดตามข่าวช่วงต่อไปในข่าวเช้า 5:30 น.ค่ะสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
กรมศิลปากร ร่วมกับสาขาชีววิทยา สมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์กำหนดจัดการประชุมทางวิชาการระดับนานาชาติ เรื่องการเสื่อมสภาพของสมบัติวัฒนธรรมทางชีวภาพ ครั้งที่ 3 4-7 กรกฎาคม 2538 ณ โรงแรมฮิลตัน อินเตอร์เนชั่นแนล สำรองที่นั่งที่ฝ่ายอนุรักษ์ศิลปะโบราณวัตถุ กองพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ โทรศัพท์โทรโทร 4135 โทร ภายใน 20 มิถุนายนนี้
จากนี้ไปท่านจะได้ชมเทปบันทึกภาพการแข่งขันกอล์ฟ US Open ประจำปี 1995 จากสนามไชนี่ค็อกซ์เมืองนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาเสนอเป็นรายการสุดท้ายนะคะ และสำหรับพรุ่งนี้ท่านจะได้ชมการถ่ายทอดสดผ่านดาวเทียม การแข่งขันกอล์ฟ US Open ตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์ประสมกับผมมาพบกับท่านผู้ชม